บทที่ 80 คุ้มค่ากับการลงทุน กรรมวิธีกระตุ้นให้เกิดกระแสแห่งความรักในรูปแบบใหม่จึงเกิดขึ้น โดยพวกเราจะเป็นผู้กำหนดสร้างเอง เช่น การทำให้เกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่มีความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก วิธีการนี้ใช้ได้ผลมาก เพราะหลังจากที่เราทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น กระแสแห่งความรักแบบรวมหมู่ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกินพื้นที่ความเสียหายมากและยาวนาน แรงกระเพื่อมของคลื่นความรักก็จะยิ่งมาก และต่อเนื่องกันหลายวัน หรือบางทีนานเป็นเดือนเลยทีเดียว ดูไม่ค่อยเป็นธรรมกับคนที่ประสบกับเหตุการณ์ภัยพิบัติหรือผู้ที่ได้รับความเสียหายเลยนะครับ ผมแสดงความเห็น ถ้าคุณเอาหลักเกณฑ์ความเป็นธรรมที่คุณเคยใช้มาตัดสิน เรื่องนี้ย่อมไม่เป็นธรรมในสายตาของคุณแน่นอน แต่ถ้ามองด้วยสายตาของจักรวาล จิตวิญญาณทุกดวงที่อยู่ในเหตุการณ์ภัยพิบัตินั้น ทุกคนล้วนกระตือรือร้นที่จะทำ ตอนที่เปิดรับสมัครอาสาสมัคร ดวงจิตวิญญาณเพื่อให้ไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้น พวกเขาถึงกับแย่งกันเลยทีเดียวด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมถาม เพราะว่าจิตวิญญาณที่อาสาพวกนี้จะได้รับสิทธิ์ในการกลับมาเกิดในยุคพลังงานใหม่ โดยไม่ต้องผ่านเหตุการณ์ชำระโลกครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ สินะครับ เขาจะได้รับสิทธิ์โดยแลกเปลี่ยนกับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานในเหตุการณ์ภัยพิบัติเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ซึ่งเทียบกันไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่มีรหัสทางเทคนิคว่า 666 แล้วคนที่มีชีวิตอยู่ในช่วงเหตุการณ์การเปลี่ยนยุคจากเก่าใหม่ เก่าสู่ใหม่นี้จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างล่ะครับ ผมถาม เนื่องจากจิตวิญญาณที่อาสาไปเป็นเงื่อนไขให้เกิดความรักนั้นได้เป็นผู้ลงทุนให้กับคนที่ยังอยู่บนโลก ดังนั้นคนที่ยังอยู่บนโลกต้องทำตัวให้คุ้มค่ากับการลงทุนนี้ คือจะต้องแสดงออกซึ่งความรักออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นกลุ่มคนที่ยังดำรงอยู่เพื่อผ่านเหตุการณ์สำคัญนี้ จะต้องมีคุณสมบัติแห่งความรักที่เต็มเปี่ยม เป็นคนที่พร้อมจะมอบความรักให้กับใครก็ได้ตลอดเวลา หากใครที่เพิกเฉย หรือไม่มีคุณสมบัตินี้ประจำตัว ช่างเทคนิคที่ทำหน้าที่ปฏิบัติการชำระโลก จะมองไม่เห็นเขาเลย เขาจะถูกมองเป็นแค่ก้อนหิน หรือวัตถุที่ไร้ค่า และเมื่อถึงเวลานั้น เวลาที่จะมีการปรับแต่งน้ำหนักมวลบนพื้นผิวโลก ให้อยู่ในตำแหน่งใหม่ตามพิกัดที่ต้องการ เขาคนนั้นจะถูกกลบฝังไปพร้อมกับขยะเทคโนโลยีอื่นๆ ที่มีการวางแผนไว้ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างคนที่เสียชีวิตโดยการอาสามาเป็นเงื่อนไขให้คนที่ได้แสดงออกซึ่งความรักกับคนที่เสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติการชำระโลก รูทอนพูดจบก็หยุดนิ่งไป มีอะไรหรือครับ ผมถามขึ้นหลังจากที่เห็นว่าเขานิ่งไปสักพัก ผมกำลังทำใจให้ยอมรับกับความสูญเสียนี้อยู่ครับ ผมกำลังจะให้คุณนึกภาพว่าดวงจิตวิญญาณของคุณไม่มีวันหายไปไหนเหมือนกับที่เดอกูราอยู่ในปราสาทของตัวเอง นั่งมองซากปรักหักพังผ่านกาลเวลาไปแบบไม่รู้จักจบสิ้น จิตวิญญาณของผู้ที่ถูกกลบฝังนั้นก็จะไม่หายไปไหนเช่นกัน เขาเหล่านั้นก็จะอยู่ที่ใต้พื้นโลกนี้ไปตลอดกาล และที่แย่ที่สุดคือ มันไม่ได้สบายอย่างกับปราสาทของเดอกูรา ในนั้นมันคือเตาหลอมหินละลายที่มีความร้อนแรง ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากความร้อน และการที่ดวงจิตอยู่ในนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกถึงความร้อนนะ เขายังรู้สึก กับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเหมือนตอนที่เขามีชีวิต แต่เขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นท้องฟ้าที่สดใส สายน้ำที่เย็นฉ่ำ ไม่ได้ยินเสียงนก ไม่ได้กลิ่นของดอกไม้ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันเหมือนเขานั้นได้ถูกลบรายชื่อออกไปจากบัญชีของผู้อาสาไปปฏิบัติงานในห้องเครื่องแห่งจักรวาล เหตุเพราะว่าเครื่องจักรนี้ ต้องการผู้ที่จะมาทำหน้าที่คนใหม่ที่มีความสามารถมากกว่า หรือตระหนักในหน้าที่มากกว่าเดิม และนี่เป็นสิ่งที่ผมกำลังทำใจยอมรับว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น เพราะถ้าหากดวงจิตวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งหายไปจากระบบ รูปธรรมที่เหลือ หรือรูปธรรมสมาชิกที่รอคอย การกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็จะไม่มีโอกาสได้กลับคืนสู่แดนสุญญตาไปด้วย ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ในแดนสุขาวดี ที่มีแต่ความสุขมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์ไม่มีวันตายก็ตาม แต่ในส่วนลึกของหัวใจแล้วเขายังปรารถนาที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และยังปรารถนาที่จะกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดด้วย คนที่ถูกกลบฝังจะไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นมาเลยเหรอครับ ผมถาม โอกาสหรือถ้าเทียบกับสถิติที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ เป็นเมื่อ 8,000 กว่าปีที่แล้ว คือในยุคมหานครแอตแลนติสของเดอกูราได้มีการพลิกกลับของแผ่นดินเปลือกโลก เพื่อกลบฝังดวงจิตไปหลายล้านดวงเหมือนกัน และช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะถึงนี้ก็เป็นโอกาสดีของชาวมหานครเลมูเรียแอตแลนติสที่จะได้รับ การปลดปล่อยให้พ้นจากความทุกข์ทรมานที่กินเวลายาวนานมาถึง 8,000 ปี โดยจะได้กลับขึ้นมาเกิดเป็นพลเมืองในยุคพลังงานใหม่นี้ แต่สำหรับคนที่จะถูกกลบฝัง ในครั้งใหม่นี้ผมไม่สามารถประเมินได้เลยว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาได้เมื่อไหร่ เพราะจากการประเมินค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกยุคใหม่นี้ มันจะทำให้ผู้คนฉลาดขึ้น ถ้าเขาฉลาดขึ้นการดำเนินชีวิตของเขาก็จะรอบคอบมากขึ้น ความผิดพลาดที่จะกระทำต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์ด้วยกันก็จะน้อยลง โอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงถึงขั้นแผ่นเปลือกโลก พลิกกลับก็จะยิ่งน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ ดังนั้นโอกาสที่พูดถึงนี้จึงมีน้อยมากๆ น้อยจนถึงขั้นไม่มีเลย ที่ผมเสียใจอย่างมากก็คือเวลานี้ไม่มีใครสักคนที่จะสำเนียกรู้ ถึงความทุกข์ทรมานที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาถูกกลบฝังลงไปใต้บึงไฟนรกแห่งนี้ ผมอยากจะให้ดวงจิตดวงใดดวงหนึ่งที่เคยถูกกลบฝังในเหตุการณ์ของมหานครแอตแลนติสได้กลับมาเล่าประสบการณ์การมีชีวิตอยู่ในบึงไฟแห่งนั้น ให้คนบนโลกของคุณในเวลานี้ได้ฟังว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรตลอด 8,000 ปีที่ผ่านมา แต่ก็น่าเสียดายที่เขาก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาจนกว่าจะถึงเวลานั้น ซึ่งผมเดาว่าเขาจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าได้เป็นคนที่ถูกกลบฝังเป็นอันขาด ขณะนี้ผมได้ประวิงเวลาให้มันเกิดขึ้นช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าหากปล่อยให้มันเกิดขึ้นตอนนี้ ดวงจิตที่คาดว่าจะถูกกลบฝังน่าจะมีจำนวนมากมายมหาศาลถึง 90 ใน 100 ส่วนของประชากรทั้งหมดบนโลกปัจจุบัน และเหตุการณ์นี้ก็จะนับว่าเป็นการสูญเสียทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่กำเนิดโลกใบนี้ขึ้นมา และตอนนี้ฉันกำลังรอคอยคนคนหนึ่งที่จะมาช่วยบรรเทาความสูญเสียนี้ให้น้อยลง เขาคนนั้นคือใครหรือครับ ผมถาม เขาคนนั้นคือมหาบุรุษที่ยิ่งใหญ่ เขาเป็นผู้ที่จะมาพร้อมกับคำประกาศประกาศสิทธิ์แห่งจักรวาล มาพร้อมกับบทบัญญัติที่เป็นแนวทางการมีชีวิตบนโลกยุคสนามพลังแม่เหล็กใหม่ เขาจะเป็นคนพาทุกคนที่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด ข้ามผ่านช่วงเวลาแห่งการชำระโลกครั้งใหญ่นี้ เขาจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในอนาคต และเมื่อถึงเวลานั้น จะไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวที่เป็นคนนั้น ขอโทษนะครับ ผมเข้าใจเกือบทั้งหมดยกเว้นประโยคสุดท้ายนี่แหละครับ ผมถาม ก็หมายความว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งเห็นด้วยกับเขา คนคนนั้นก็จะกลายเป็นเขาไปโดยปริยายไงล่ะ แล้วเมื่อไหร่คนคนนั้นถึงจะมาล่ะครับ คุณจะได้เห็นเขาเมื่อเขามายกเว้นเขาจะไม่มา ทำไมคนบนโลกนี้ชอบพูดจาให้วกวนกันนะครับ คุณแค่พูดเล่นเป็นสำนวนใช่ไหมครับ ผมถาม ไม่นะครับ ผมพูดไปตามสิ่งที่มันกำลังเป็น ไม่ใช่แค่พูดเล่น พวกผมไม่พูดเพื่อสนุกปากกันแน่นอน เขาพูด แล้วมันหมายความว่าอย่างไรล่ะครับ กับที่ว่ายกเว้นเขาจะไม่มานะ ก็หมายความว่าก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละครับ เพราะตอนนี้เขาคนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าเขาจะมาหรือไม่มา อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมนึกว่ามีการวางแผนล่วงหน้าแล้วอย่างที่พวกคุณชอบพูดกันเสียอีก ทุกอย่างมีการวางแผนแต่ทุกแผนก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมด ยกเว้นจะไม่เปลี่ยนแผน เอาอีกแล้ว ผมไม่ถามต่อแล้วดีกว่า ผมพูด ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าคุณจงวางใจเถอะว่าคุณจะได้เห็นเขาอย่างแน่นอน เพราะมันอยู่ในแผนการเขาสรุป แต่ตอนนี้หน้าที่ของคุณคือต้องทำให้ตัวเองมีคุณสมบัติของการเป็นประชากรแห่งดาวโลกเทิงร่าให้สมบูรณ์ก่อน คุณยังระลึกได้อยู่ไหมว่าจะต้องหายใจให้ลึกและยาวอยู่ตลอดเวลาเขาย้ำบทเรียน บางช่วงผมยังเผลออยู่ครับ ผมตอบ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลหากมีการเผลอเกิดขึ้น คุณอย่าใช้การบังคับเป็นอันขาด เพราะมันจะไม่เป็นธรรมชาติ ขอให้คุณตั้งใจให้มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตก็พอ เพราะพฤติกรรมปกติของคุณคือสิ่งใดที่คุณเห็นว่าสำคัญ หรือมีความปรารถนาคุณจะคิดถึงมัน และมักจะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาด้วย สิ่งที่คุณทำคือคุณต้องบอกกับตัวเองทุกวัน สั่งการเข้าไปในดวงจิตของคุณทุกวันว่า การกำหนดการหายใจที่ลึกและยาวนี้สำคัญและเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา ความลับในกระบวนการนี้คือ ร่างกายของคุณมีกระบวนการอัตโนมัติต่างๆอยู่แล้ว เช่น การเต้นของหัวใจ การหายใจขณะที่นอนหลับ ซึ่งล้วนแต่เป็นการสั่งงานแบบอัตโนมัติของจิตใต้สำนึกทั้งสิ้น หลายคนที่เป็นนักจิตบำบัดได้ใช้กระบวนการนี้เข้าไปแก้ไขรหัสของจิตใต้สำนึก เพื่อเยียวยาอาการป่วยของคนไข้ของเขา ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายและเป็นธรรมชาติเมื่อคุณมีการสั่งการให้มันทำงานนี้ควบคู่ไปกับคุณ คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าเวลาที่คุณกลัวหรือตื่นเต้น ทำไมหัวใจของคุณถึงเต้นแรงและหายใจถี่มากขึ้น เขาถาม ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ครับ ผมตอบ ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ที่ผมถามคือ คุณไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ ครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ไม่ครับ ผมตอบ พวกคุณมักจะไม่สงสัยในเรื่องที่ควรสงสัยทั้งที่เป็นเรื่องของตัวเอง คุณกลับสงสัยแต่เรื่องที่อยู่ไกลตัว คุณรู้เรื่องของดวงดาวต่างๆ รู้เรื่องดวงอาทิตย์ รู้เรื่องจักรวาลแต่กลับไม่รู้เรื่องภายในร่างกายของตัวเองเลย การที่ร่างกายของคุณเกิดการหายใจแรงและหัวใจสูบฉีดเลือดถี่ๆนั้น มันเป็นเพราะกระบวนการสั่งงานของจิตใต้สำนึก หรือจิตวิญญาณว่าขณะนี้ร่างกายของคุณกำลังต้องการพลังอำนาจที่มากกว่าปกติ เพื่อใช้ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินั้นๆ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าปกติร่างกายของเรายังไม่มีพลังอำนาจมากพอ มันจึงสั่งการให้สร้างพลังงานอำนาจนั้นขึ้นมา พลังอำนาจที่เกิดขึ้นแบบชั่วคราวนี้บางครั้งก็สูงเสียจนคนที่เป็นเจ้าของร่างยังต้องแปลกใจ ดังในตัวอย่างที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า เวลาที่คนตกใจกลัวนั้นสามารถกระโดดได้ไกล วิ่งได้เร็ว ยกของได้หนัก กว่าความสามารถในเวลาปกติหลายเท่านัก กุญแจสำคัญของกระบวนการนี้คือการหายใจ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการเรื่องการสร้างพลังอำนาจ เราก็สามารถทำให้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะต้องใช้มัน และยิ่งถ้าเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาด้วยแล้ว แล้วก็การเพิ่มพลังอำนาจก็จะแข็งแกร่ง มั่นคงจนมันกลายเป็นคุณสมบัติถาวรของเราไปเลย คุณอาจจะไม่รู้ว่าคนที่มีความสามารถพิเศษ หรือพวกที่คุณมักจะเรียกเขาว่าผู้วิเศษนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านกระบวนการฝึกฝนด้วยวิธีนี้มาทั้งสิ้น เอาล่ะ ขอให้คุณทำตามวิธีนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุดหรือหลงลืมมันเลยแม้แต่สักนาทีเดียว ทำเหมือนว่าสิ่งนี้คือแกนกลางของชีวิตคุณ ครับ ผมจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ผมตอบ